สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ 28 มกราคมนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปิดลดลงไป 12.20 นะคะ ปิดไปที่ 1,256.44 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,251 ถึง 1,278 นะคะ ราคาขึ้นมาทำไฮที่บริเวณ 1,278 นะคะ ในช่วงเช้าในตลาดเอเชียนะคะ ก็มี แรงหนุนจากข่าวที่ว่าจีนเนี่ยนำเข้าทองทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปี 2013 นะคะ ก็คือนำเข้า 1,158 ตันนะคะ แล้วก็ในเดือนธันวาคมก็นำเข้าเพิ่มขึ้นถึง 24% นะคะ เมื่อเทียบกับเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ยังมีข่าวว่าอินเดียจะทบทวน มาตรการการนำเข้าทองคำจำกัดการนำเข้าทองคำก่อนที่จะสิ้นเดือนมีนาคมนะคะ อันนี้ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นมาแรงนะคะในช่วงเช้าในตลาดเอเชีย แต่ว่า ราคาก็ไป แกว่งตัวผันผวนนะคะ แล้วก็ปรับตัวลดลงใน ช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็มีความกังวลนะคะต่อผลการประชุม FOMC ในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะว่าเฟดอาจจะมีการลดมาตรการ QE ลงอีก 10,000 ล้าน US ดอลลาร์ รวมถึงตลาดหุ้นสหรัฐก็เริ่มที่จะมีเสถียรภาพด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ มีการขายทำกำไรทองคำออกมานะคะ เราก็ มอง แนวโน้มของราคาทองคำนะคะว่ายัง น่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ต่อนะคะ ทั้งจาก ปัจจัยบวกทางด้าน Fundamental นะคะ จีนก็ยังนำเข้าทองคำเพิ่มขึ้น อินเดียก็จะลด ก็คือจะทบทวนมาตรการจำกัดนำเข้าทองคำนะคะ ถ้าเราดูกราฟในรายชั่วโมงก็ RSI เริ่มขึ้นมานะคะ จากระดับที่ต่ำนะคะ ใกล้ๆ Oversold นะคะ แล้วก็กำลังไต่ระดับขึ้นมา ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อนะคะสำหรับแนวต้านวันนี้ก็มีที่ 1,265 แล้วก็ 1,278 นะคะ แนวรับมีที่ 1,255 แล้วก็ถัดมา 1,250 อย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นในเรื่องของการประชุม FOMC ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำผันผวนได้แรงนะคะ แล้วก็ยังให้เปิดลองเมื่อราคาอ่อนตัวแต่มีจุด stop loss ที่บริเวณ 1,230 นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องธนาคารกลางยุโรปนะคะ ส่งสัญญาณพร้อมสู้กับภาวะเงินฝืดในยุโรปด้วยวิธีการซื้อแพ็กเกจเงินกู้ของธนาคาร ที่ปล่อยให้กับสินเชื่อครัวเรือนแล้วก็บริษัทต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องที่อินเดียเตรียมที่จะทบทวนมาตรการนำเข้าทองคำในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อคืนนะคะ มีดัชนี PMI ภาคบริการที่ ดีกว่าคาดนะคะ 56 ออกมา 56.6 นะคะ ดีกว่าคาดแล้วก็ดีกว่าเดือนก่อน ยอดขายบ้านใหม่ต่ำกว่าคาดนะคะ ออกมา 414,000 ยูนิตเท่านั้นเองนะคะ ส่วน ดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนปิดลดลงไป 41.23 จุดนะคะ ก็ลดช่วงลบไปได้นะคะ นักลงทุนก็ยังมีความกังวลว่าเฟดจะลดมาตรการ QE ลงมานะคะ ส่วนน้ำมันดิบ ก็ ร่วงลงอีกนะคะ ในขณะที่นักลงทุนก็ยังมีการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงเนื่องจากความกังวลในประเทศตลาดเกิดใหม่นะคะ ว่าเศรษฐกิจจะอ่อนแอลง ส่วน ค่าเงิน US ดอลลาร์นะคะ ก็ทรงตัวได้นะคะ หลังจากที่ร่วงลงแรงในสัปดาห์ก่อน แต่ค่าเงินก็ยังมีความเปราะบางนะคะ เพราะว่านักลงทุนก็ยังเทขายสกุลเงินของตลาดเกิดใหม่นะคะ จากความวิตกในวิกฤตการณ์อัตราแลกเปลี่ยนของอาร์เจนตินานะคะ รวมถึงในบราซิล แล้วก็ในตุรกีด้วย SPDR กับ iShare นะคะ ก็ถือเท่าเดิม ส่วนเงินบาทนะคะ ก็ปิดไปที่ 32.89 นะคะ ในช่วงเช้าวันนี้ก็อยู่ที่ 32.87 นะคะ สำหรับ Silver ก็ปรับตัวลดลงนะคะ แต่ในภาพรวมราคาก็ยัง sideway อยู่ในกรอบนะคะ แล้วก็ยังมีแนวโน้มไม่ชัดเจน แนวรับมีที่ 19.6 แล้วก็ 19.4 แนวต้าน 20 แล้วก็ 20.3 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเงินบาทนะคะ แกว่งตัวในกรอบแคบในระยะสั้นราคาก็ยังไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจน แต่ระยะยาวก็ยังมีแนวโน้มที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แนวรับมีที่ 32.7 แล้วก็ 32.6 แนวต้านที่ 33 แล้วก็ 33.2 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน Brent นะคะ ก็ยังไม่สามารถผ่านเส้น Moving Average 200 ไปได้นะคะ แนวโน้มในระยะสั้นยังไม่ชัดเจน แนวรับมีที่ 106.4 แล้วก็ 105.5 แนวต้าน 108 แล้วก็ 109 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน Single Stock Future นะคะ KTB H14 ก็ปรับตัวลดลงมาที่เส้น Moving Average 200 แล้วก็เป็นบริเวณเดียวกับเส้น Uptrend Line ด้วยนะคะ RSI ให้สัญญาณ Oversold แรงขายอาจจะมีการชะลอตัวลงนะคะ แนวรับมีที่ 17 บาท แล้วก็ 16.4 แนวต้านที่ 17 บาท 50 แล้วก็ 18 บาท ส่วน True H14 นะคะ ราคาค่อนข้างทรงตัวเมื่อเทียบกับภาวะตลาดโดยรวมที่ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรง แนวโน้มในระยะสั้นยังไม่ชัดเจนนะคะ แนวรับมีที่ 7 บาท 10 แล้วก็ 6 บาท 60 แนวต้าน 7 บาท 60 แล้วก็ 8 บาท 10 นะคะ ให้ Wait and See ส่วน Jazz H14 นะคะ ปรับตัวลดลงมา trading ในต่ำกว่าเส้น Moving Average 200 อีกครั้ง แต่ว่าแนวโน้มยังเป็นขาลงอยู่นะคะ แนวรับมีที่6บาท60 แล้วก็6บาท20 แนวต้าน7บาท10 แล้วก็7บาท40 ให้ Trading Short สำหรับเซ็ต50นะคะ หลุด 880 ลงมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตัวซีรีส์ H ยังยืนเหนือ 870 จุดได้นะคะ ก็ยังมีลุ้นว่ามีโอกาสที่จะดีดกลับ แล้วก็คาดหวังกรอบการแกว่งตัวแบบ sideway เพื่อตั้งหลักนะคะ และอาจจะขึ้นทดสอบ 900 ได้อีกครั้งนะคะ แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับเซ็ต50ก็มีแนวรับที่ 873 แล้วก็ 850 นะคะ แนวต้าน 890 แล้วก็ 904 ส่วนซีรีส์ H นะคะ ก็มีแนวรับที่ 861 แล้วก็ 840 นะคะ แนวต้านที่ 888 แล้วก็ 900 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ